ป่าฝ่าดงครับไปมันทุกที่แล้วครับ เข้าป่าครับ ติด กัดแล้ว กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วครับโอ้ยลงไปปุ๊บกัดเลยครับ มาแล้วครับแต้มแรกครับ มีหลุดนะโอ้โหไซส์ดีแล้วครับมาแล้วแต้มแรกครับเช้านี้โอ้ไซส์สวยแล้วข้างสะพานครับ โอ้ยนึกว่าจะไม่เจอซะแล้วครับ นี่ครับเป็นหมายข้างทางครับ หมายข้างสะพาน มาแล้ว <coughs> มินิ3 เซนนะครับเหยื่อออสเพชรบุรีนะครับฟ้าหลังฝนครับ เจอกันอีกแล้วนะครับเช้าเช้าเมื่อคืนฝนได้กระหน่ำลงมานะครับ กระหน่ำมาทั้งคืนแล้วครับอย่าเพิ่งจะหยุดตก นี่ก็ ตกปล่อยๆครับ มาแล้วแต้มแรกครับไม่พูดมากครับ แต้มสวยๆครับ มินิ3 เซนนะจ๊ะหวานนุ่มชุ่มคนเดียวครับงานปลาช่อนนี่ หมายธรรมชาตินี่ใช้ได้ เหมาะเจาะจริงครับ มาแล้วแต้มแรกครับฝนพรำๆครับ เมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยครับโอ้โหนึกว่าจะ ไม่ได้ออกหมายซะแล้วสวัสดีครับเดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับว่าวันนี้ได้กี่แต้มครับยอดครับ กัดแล้วครับกัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้วครับไปแล้วครับ หยุดหยุดลอยเลยครับมาแล้วครับโอ้โหนี่ลงวิทย์อย่างนี้ครับ มาแล้วครับโอ้ย มาแล้วครับเท็กซัสครับเท็กซัส เมื่อกี้หลุดไปทีแล้วครับ เดี๋ยวเราหาเหยื่อครับ เหยื่อหลุดกระเด็นมานี่เลย ไปไหนแล้วไม่รู้ มาแล้วเท็กซัสกระเด็นไปแล้วเหยื่อ ครับเดี๋ยวขอย้ำที่พักรับมาแล้วครับแต้มที่2ครับฝนก็ เริ่มหยุดไปแล้วครับแดดก็ลำไรลำไรครับเนี่ย อากาศแบบนี้ครับปลากัดดีครับในสภาพแบบนี้ครับถ้าฝนหยุดแล้ว แล้วมีแดดลำไรลำไรอย่างเงี้ยครับ ปลาเริ่มจะกัดแล้วครับมาแล้วครับ แต้มที่2ครับเป็นใช้หนอนยางนะครับหนอนยางมั่งกบยางมั่งก็สลับกันไปครับเราก็ใช้ ดุลพินิจเอานะครับว่าเราจะใช้เหยื่อแบบไหนนะครับในการเข้าหมายนะครับ เนี่ยครับเป็นหนอนยางนะครับหนอนยาง หางโบกเนี่ยครับ ก็เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆนะครับวันนี้จะได้กี่แต้มครับ นี่ครับ ห่างรถหน่อยที่ อยู่แล้วครับอยู่แล้วอยู่แล้วครับมาแล้วครับเฮ้ยมาแล้วครับเฮ้ยโอ้ไซส์สวยแล้วครับ โอ้แน่นอนครับไซส์สวยเลย มาแล้วครับนี่ครับเป็นหมายน้ำท่วมนะครับก่อน น้ำยังไม่ท่วมครับฝนตกหนักครับน้ำท่วม ขึ้นออกมาหาลูกปลาปลากินนะครับ โอ้ไซส์สวยครับไซส์นี้ เป็นหมายข้างทางนะครับมินิ3 เซนนะครับ โอ้โหไซส์สวยครับ โอ้โห ไซส์สวยครับเนี่ยมินิ3 เซนครับ ไซส์สวยนะเป็นหมายข้างทางนะครับ หมายข้างถนนเนี่ย มินิ3 เซนนะครับ โอ้ไซส์สวยครับ นี่ครับ หมายแต้มครับโอ้โหหมายข้างทางนะครับ หมายแต้มครับ กัดแล้วกัดแล้วครับนี่เอาจนได้ครับโอ้ยหมายแต้มแล้วครับ โอ้โหรออยู่ตั้งนาน เฮ้ย หมายแต้มครับเนี่ยสภาพหมายครับ ปลาขึ้นน้ำตื้นครับ ไล่กินลูกปงลูกปลา หมายแต้มครับ โอ้หมายนี้2 แต้มครับ มินินะครับมินิ3 เซนครับ เต็มปากเต็มคำครับ หมายแต้มครับโอ้โหไล่อยู่ตั้งนานไล่กัดปั๊บปั๊บหมายแต้มครับ หมายแต้มครับแต้มที่2ครับเข้าปากออกตาครับ หมายแต้มครับ มินิ3 เซนนะครับ กัดแล้วกัดแล้วครับนี่ ใสสวยครับอย่าหลุดนะ มาแล้วครับ นิ่มๆครับเนี่ยเป็นร่องน้ำครับ น้ำแห้งครับ มาแล้วมาแต้มสวยแล้วครับ หมายแต้มแล้ว หมายธรรมชาติครับนี่ครับใช้งานได้ผลจริงครับ มินิ3 เซนนะครับโอ้โหไซส์สวยครับ หมายแต้มครับเป็นหมายคลองนะครับหมายคลองน้ำแห้งครับ หมายแต้มแล้วครับ มินิครับมินิ3 เซนนะครับก็ฝากผลงานด้วยนะครับนี่อากาศแบบนี้แล้วครับ ปลากัดดีครับ จะร้อนก็ไม่ร้อน ฝนจะตกก็ไม่ตกครับฝนจะตกแล้วครับ ก็ติดตามผลงานไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับวันนี้จะได้สักกี่แต้มครับ สุดยอดครับ โดนแล้วครับโดนแล้วนี่โดนแล้วครับ โดนแล้วครับเห็นตัวใหญ่ครับตัวเล็กล่อเลยครับ นี่หมายแต้มครับ โอ้โหหมายน้ำตื้นนะครับ ปลามชอบมุดเลนมุดอะไรนะครับ อย่ามองพลาดครับนี่หมายแต้มครับ เมื่อสักครู่นี้ผมเดินมา เห็นตัวใหญ่มันมุดเลนครับวิ่งปูดเข้าไปตรงท้ายท่อนะครับตัวใหญ่ครับตัวก็เกือบ ครึ่งโลได้ครับใหญ่ใหญ่ แม่แต่ตัวเล็กล่อตัวใหญ่ตัวเล็กกินครับ หมายแต้มครับ ครับนี่หมายแต้มนะครับ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับสายปลาเค็มครับมินิ3 เซนนะจ๊ะหวานนุ่มชุ่มกว่าเดิมครับ งานปลาช่อนนี้เหมาะจริงๆครับ ครับเดี๋ยวชมเรื่อยๆครับวันนี้ได้กี่แต้มครับเมื่อกี้เห็นตัวใหญ่วิ่งอยู่ โอ้ตี ไม่กัดครับตัวเล็กชิงกัดซะก่อน เดี๋ยวจะลองดูสักครู่ว่าตัวใหญ่มันจะกัดแล้วครับเป็น น้ำมันตื้นนิดเดียวแต่เลนมันลึก ฝากติดตามผลงานด้วยครับ ฝนมาแล้วครับท่าน กัดแล้วครับกัดแล้วกัดแล้วเฮ้ยมาแต้มแล้วครับ เอาจนได้ครับโอ้โห หมายข้างทางครับ รู้สึกว่าฝนจะมาเลยครับฝนเริ่มลงโปรยปลายลงเม็ดแล้วครับ หมายแต้มครับข้างทางครับ มินิ3 เซนครับโอ้โหไซส์สวยครับ เต็มถังแน่ครับวันนี้ เนี่ยฝนลงเม็ดแล้วครับ ฝนน่าจะลงแล้วเดี๋ยวไปบันทึกภาพผิดผาแล้วฝนตกแล้วครับพี่น้องฝนลงเม็ดแล้วครับ เก็บปลาครับ ตรงหาที่หลบฝนแล้ว โอ้ย หมายแต้มครับฝนเริ่มลงเม็ดแล้วครับ เต็มถังครับวันนี้ ฝนตกแล้วครับ ได้ครับ มาแล้วครับเอาจนได้ครับแต้มเล็กแต้มน้อยโดนหมดแล้วครับอ้าวหลุดพอดีเลยครับ หลุดพอดีเลยหลุดพอดีเลย มาแล้วแต้ม เล็กน้อยโดนหมดครับมินิ3 เซนนะครับเดี๋ยวออสเพชรบุรีครับ เป็นร่องน้ำธรรมชาตินะครับอยู่ข้างทาง หมายแต้มครับเดี๋ยวขออนุญาตนึกภาพครับครับได้หมายแต้มครับเป็นร่องน้ำข้างทางนะครับ แต้มเล็กแต้มน้อยโดนหมดครับ มินิ3 เซนครับ มินิ3 เซนเดี๋ยวออสเพชรบุรีนะครับ ของชอบของปลาช่อนครับหมายธรรมชาตินี้เหมาะจริงๆครับ สวัสดีครับเจอกันครับ